สวัสดีจ้า มาพ้อกับมาดามอ้อน เมียฝรั่งอินดี้นะจ๊ะเด้อ มาพ้อกัน สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ นี่สิพากินยำขนมจีนนะจ๊ะ เห็นบ่ ยำขนมจีน แคบหมู แล้วก็ผักแนมจ้ะ ต้องขอขยับกล้องนิดนึง เห็นบ่ บ่ได้พ้อกันโดน โดนๆ มาเทื่อเนาะ ยำขนมจีนไข่ดาว แซ่บแซ่บ คิดฮอดกันบ่น้อ <coughs> คิดฮอดทุกคนนะจ๊ะเด้อ นมช็อกโกแลตกับนมผสมกัน <coughs> แก้เผ็ด ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคโควิด เดลต้า โอไมครอน หรือเชื้อสายพันธุ์ใหม่ก็เดลตาครอนแม่นบ่ ก็ขอให้รอดปลอดภัยเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 สุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ ฝากช่องมาดามอ้อนเมียฝรั่งอินดี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องพร้อมนะเจ้อ <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ที่ช่องมาดามอ้อนเมียฝรั่งอินดี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า